สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนทำไก่สับผัดปลาเค็มกระทะร้อนมาฝากนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันในกระทะนะคะ ตามชอบนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับประมาณ 10 กลีบนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อปลาอินทรีย์เค็ม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ จากนั้นใส่เนื้อไก่สับ 500 กรัม เนื้อหน้าอกนะคะ ตามด้วยพริกจินดาแดงนะคะ ตามชอบนะคะ ถ้าชอบเผ็ดใส่เยอะก็ได้ พริกจินดาแดงซอยนะคะ จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วหวาน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่ผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จะรสไก่รสหมูก็ได้ตามชอบ ตามด้วยพริกไทยดำป่นนะคะ 1 ช้อนชา เมื่อผัดจนหอมแล้วสุกแล้วเราก็แหวกตรงกลางนะคะ ให้เป็นหลุมแล้วก็ใส่ไข่ 4 ฟอง พอดีไข่มันแตกไปฟองหนึ่งนะคะ ใส่ไข่ 4 ฟองหรือ 5 ฟองก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆ จากนั้นปิดฝาใช้ไฟอ่อนนะคะ จนไข่เป็นยางมะตูม ก็ใช้ได้แล้ว โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อยนะคะ แล้วปิดฝาอีกทีหนึ่ง พอให้ต้นหอมสุก ก็เสร็จแล้วค่ะ โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ